ซีรีส์นะครับที่กำลังมาแรงมากนะครับนั่นคือปิ่นภักดิ์นะครับที่นำแสดงโดยสองสาวสวยนะครับอย่างพี่ฟรีนสโรชานะครับแล้วก็น้องเบกกี้รีเบคก้านะคุณผู้ชมแล้วก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็เพิ่งจะจบงานนะครับดู อี พี สิบเอ็ดนะครับรอบพิเศษแบบเมืองเหนือกันไปคุณผู้ชมกับงานนี้เลย The Royal นะครับปิ่น Lantern นะครับ Night ไปหมาดๆบอกเลยว่างานนี้ปังมากใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าการรอคอยอย่างแน่นอนนะครับล่าสุดไม่ปล่อยให้รอนานพร้อมประกาศนะครับต่อกับการดู Final อี พี นะครับร่วมกับเหล่านักแสดง ซึ่งทาง Official นะครับปิ่นภักดิ์นะครับได้ประกาศว่าจะมี The Royal นะครับปิ่น Final นะครับ Episode ร่วมรับชม อี พี Final นะครับพร้อมกันกับนักแสดง และร่วมส่งตัวละครกลับสู่นิยายไปด้วยกันกับซีรีส์ปิ่นภักดิ์นะครับมาจอยงานกันแบบลักชูในสมให้สมฐานะราชกูล มาจอยงานกันแบบลักชูให้สมฐานะราชกุลนะครับกับเสวตวาริศกันนะคะ
ราชนิกูล <chuckles>
ราชนิกูลเสน่ห์วาริศกันนะคะบอกเลยว่างานนี้ปังมากคุณผู้ชมโดยงานนะครับจะจัดขึ้นนะครับวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับที่สยามภาวลัยนะครับ Royal Grand Theater นะซึ่งบัตรนะครับก็มีราคานะครับ สองพัน บาท หนึ่งพันหกร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับแล้วก็ยังมี live streaming นะครับแปดร้อยห้าสิบ บาทอีกด้วยนะโดยจะเปิดนะครับจำหน่ายบัตรให้แฟนคลับได้จับจองนะคุณผู้ชมในวันที่ สอง พฤศจิกายนนี้นะครับผ่านทางเว็บไซต์นะครับ Thai Ticket Major Thai Ticket Major คุณผู้ชมยังไงก็สามารถนะครับรอนะวันที่ สอง พฤศจิกายนนี้นะครับตอนนี้ก็วันที่ สิบห้า แล้วอีกไม่กี่วันเท่านั้นก็อดใจรอนะครับเตรียมเงินกันให้พร้อมเชื่อว่าแฟนๆก็รอคอยนะครับอยากมาแบบว่าไปส่งตัวละครกลับสู่โลกนิยายกันแบบจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับส่วนซีรีส์ก็สามารถติดตามชมกันได้นะก็ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นนะคุณผู้ชมไงก็รอติดตามกันได้ทางช่อง Workpoint นะเวลาดีทุกวันอาทิตย์เวลานะครับสี่ทุ่มสิบห้านะครับซึ่งเรื่องนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าการรอคอยนะก็มีการแบบว่าซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะครับมีการแบบว่านี่เลยเมื่อกี้ มีการนวดนะอาหารมากมายคุณผู้ชมเราไปถึงนะครับเมื่อกี้ก็มีเขาเรียกอะไรกระเป๋าสวยงามมากนะครับแล้วก็การแสดงของทั้งคู่ก็เคมีเคใจนะครับน่ารักมากเนี่ยก็ติดตามกันได้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะขอให้แบบว่าทานวันที่สองพฤศจิกายนนะครับขอให้จับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ